เปิดมาตัดตัดนีงอ่ะตัดเพื่อจะไปหาหมอคืนนี่โอ้นอกมาหน้าไปหาหมอละวเพื่อไปเพื่อแตงคันไปอืม,มตัดตัดเป็นไผ่บำบุงบ้านอืมเบิ่งไผ่ไทั้งแม่์ว่าเบิ่งไผ่เม่ไปเบิ่งลูกไปที่แรกแบบเพื่อยู่ไปกันไปแทบแบบดีอยู่นะไม่นั่งนั่นแทบเหมน กาบสบายดีสบายดีวายจะเป็นพี่น้องพังลาวพังไทยและต่างประเทศกาขอยินดีตอนรับเขาชูซองเบาถาบ้านเฮาอีกแล้วมาพบปอกับเบาถามาอนี้ทางเบาถาก็ได้มาหาทางน้องมาหน้าเพื่อนพวกนม่พี่น้องทางเบาถาก็ได้มาหาทางน้องเพื่อนกันสองมื่แล้วเนาะว่าอากาศน้องเพิ่นเป็นแนวใดมาดีขึ้นแล้วบอกโอเคทางเบาถาก็ชิได้ขึ้นไปหาทางน้องเพิ่อนเลย ตื่นนะว่าน้องมะนาวเอ้ยอาอไปทางฮอร์ก็ไปลงมาหาทางน้องเป็นกับสองมือนดีเนะาะอึบอ่าเออมาผู้เดียว,วเยน้ออาไปเมย์ปฏิปทาไงเด้อเนาะ เออสบายดีเด้นนอน้องมะนาเนาะสบายดีสบายดีดอืมตาอ้ากดพรรัดลมเฉยเย็นจะช่วยใช่ไหนี่อืมปิดจังไหนดินอนเลยนอนคือแต่คือแต่นเนือยนี่นอนป้าต้องนอนหอน่อนบ่ห่อนอืมเหยื่อของเทมป์หนะกินแล้วบอข้าวหนำจำปากินแล้วกินแล้ว กินกับกอย,ย่างนี้นสุภาพสุภาพพ่ายมาให้เชื่อเาชื่อเาทางแม่ไปตลาดนัดบ่อเราทั้งแม่น้องมะนาวไปทั้งไรส์อะไปมาไปไปขี่ไปเงีียวขนาดเป็นจังในอาการแม่ไข้เศร้า้วบ่เศร้าเลยไหมบื่นนี่ไป็นเป็นประชยัยบืนเป็นปจมาตัด ตัดนังอ่ะตัดคนจะไปหาหมอคืนนี้โอ้น้องมันน่าไปหาหมอละเผื่นไปเพื่อใจคันไปอือพลสมาตัดเจ้าบ่สมันนี่บืนบืนแบบยาวว่าน้องมันน่ะแบบใดใช่ก็เพิ่นเบิร์นจ้าโดยตัดนี่ัดฉากรึเปล่าคล้ายเนอหรอบอสคือชิคคล้ายเนอหรอบ่เบิ่งทั้งน้องเป็นคือชิคคล้ายเนออยู่เนาะเบิ่งนนี่คือว่าปกติอยู่ บอกเขาไม่ตูวันฮะบอกเขาไม่ตูเนี่ยบอกเขาไม่ไม่ตูวันเหาะเมนตู้หลังปนเนาะบุดีนินหลังตุ่มอยู่ถ่ายบุดีนินอยัดทีเด็กกินเนาะเอ้าวไอ้ขี้อยากนอนแท้น่ะเหานอนเลยเหานอนกินแล้วบอกข่าวนำขานฟองเตอร์เลยเนาะเ้ยดังมาถ่ายกันลืมเลยเห็นเนาะไม่เข้าปียังกลับมา เพิ่นพาพ่อถ่าไปห้าโมเมื่อเนี่ไปกับไอ้ทางมอทาแหละบุรีบาพผัวว่าสิพ้าน้องไปคลอดลูกผู้ได้ผู้ได้นุ้ยนะเมนเพิ่นถือผ้าแหละไปคลอดลูกสิผ้าเพิ่นไปคลอดลูกก็เลยบุรด้ไปน้าเพิ่นนอนรับจังปะฮะผัววาไหนอ่าผัวพูนคนไทยซีโนทาซีโนผู้ เจ้าครับนางนุ้ยนี้เป็นมู่เดียวกันบ่ให้ดีน้ำกันเนี่ยเพิ่นเป็นมู่เดียวกับน้องบาทาสน,น้องเพิ่อนเนาะตะกี้ท่านบา,าสจำได้ตะกี้เนาะว่าเจ้ามากับน้องกับนางนุ้ยเนาะกี้ขึ้นมากินสมกินยังเนาะตามสมตามเซลกินตะกี้ให้ดีน้ำกันเนาะนี่ตะกี้เนาะนางนุ้ยไปได้ลูกว่ามือนี้มือนี้อืมอ่าสบายดีเด้อทางแม่เนาะมาทา้งหลายด้แม่ไทยเบา อไข่บ่อเียอะวะเยอกว่าเป็นจังไรอาการมันไข่เศร้าแล้วบ่แม่กินยาอย่หมนีนเห็มกรคืนมาเห็มยังเห็มอยู่เห็มข้อแบบเจ็บแบบท้ายเจ็บปวดเจ็บนเมยลอยเอา่าแล้ยังบอดีขึ้นอยู่ก็กินยาก็เราตกอยางเลก็ไปยางอเงี่ยไปก็บอกให้เห็นมาดิเลยมวนนะเนี่ยเสกติงติงอยู่มวนแ

แบบคือห้าบบคือป,ป,ปกตินี่แบบคือบทฐานเพชรชิมานคางเ้าไปและะ้วก็จักเงินงจักซานจักดูจักอ้อน,นี้ไปแล้วไปเรื่อยๆไปเ<า>รือ่อยๆอันนี้เป็นกะคางเลยทั้งทั้งนอกคนว่าสิยังสียาวบ่าสิยังตัดไข่บุญบ้านอืมเบิ่งไผ่ทั้งแม่์ว่าเบิ่งไผ่เม่ไปเบิ่งเหรอลูกไปที่ไหนแบบ ไปก็ไปแทบแบบีอยู่น้ำม่ม่นั่งนั่นแหละอนมันโอ้ยจเราต่อตามมนจิบันเ้ามาแต่หึงแทบโอ้แบบคือผีสิงล่างมาสัตว์เนาะอืมตามอย่างมันบอกน้องนี่ดีดีพอไมใช่ให้ตาปัดให้เจ้าใหยเจ้าันเตือนเต้ก็เต้รอ่ะอมคนใหแห้งเโถ่แต่ะมมนดีบุมี เกิว่าแม่ลู้มันด่าเป็นห่างนะหายก็ตีว่าตีว่าเนาะแม่ก็เพิ่นเยอะกว่าตัดอื้นก็คือเนาะคือเป็นก้มเพิ่นอยอะคนมาชิได้แน่นเลยนะมีมีจะเือคนก็งามงามไม่หน่องมะนาวไว้เจ้าน่ะเว้นว่ามูดุนเดียวกับเจ้าน่ะในลูกในเต่าเป็นไรนี่นั่งนี่นี่งขันตัดขันบ่ายไปนั่นชิได้ลูกในหัวคนไก่คนหมอกไก่หมอกไก่ก็มูด้กับคู่อ้วนหน้าว่ะคนนั้นกลางวันนี่เขาบเอาอะเขาว่านั่งนี่เป็นายได้บ ว่านางเนี่เดดป็นมากมันนี่เดดคนไก่มาเอาในเขาบ่ฮู้่ะอือไปมาไทยไง่ทยจะใช่หน่ะไทยจะได้เฮยไปตัวที่เปิดมอนัานน่เนาะยยานจะไปตัวที่คนใบ้านในเมืองกันดค่เพาคนแถวใกล้เอาเอาไก่เหเห็นมันนองมะนเอไก่กับเขาบ่ฮู้อีกถ้าถ้าเจ้าเอาเจ้าเชาคนบ้านเราบอกเอาว้านไก่ ทำเพื่อจีนพูมีผัว่เชื่ออ้าวเอาไก่เถอพใ่้สิบแปดหอดพูคือคือจะเอาไก่เทอะเนาะไก่ได้น้องไก่นี่เขาวาวเขาบักเขาบ่มเกาบ่มกได้ถ้าบุ๋มมีจะไปก็ไปเขากินข้าวน้ำคนไก่เขาบอกเอ้าคนคนเอาเอาไก่เพิ่นว่าเขาพูดจักลอยนีดเป็นจริงนะหนุะหนุนถ้าเอาถ้าขึ้นน้องเพิ่นเศเร้านะเนาะอืมทางบางทาง ว่าน้องมะนาวนี่ถ้าเศร้านี่ได้รถผัวน้องมะนาวเิ่งเอาไปเยอะผัวเอ้าเอามาซอยเบียกซอยงันเลยซอยเมร้อนถ่ายให้ถ่ายหน้าแล้วหน้าก็มี่ไยนะอ่ามุมมีก็่หาแล้วเนาะถ้ากันหาหาเงินหาคำหาเงินมาชื่อเจ้าไปหาเงินหาเงินกับผัวคนอะไรอะไเมื่อไรอะไรเมื่อไรเมื่อนหร่เจ้าถึ่จะเา Đây mưa vật cái Thằng mẹ hãy mưa bao Mưa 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 đâu mà đấy Mưa Thằng em bởi vì bây giờ em sao nó Thằng em bởi ba đấy Mình cãi nó sẽ gì luôn Mình chắc nó Mình nó em đi bởi Mưa có mưa <laughs> <đâu> <laughs> <xe dìn thôi. cười> คนกุ้งเว้เนี้ยคนเป็นหนักคนนะคนกเลยไิดได้ขี้นั่ยคนนะมีนสีให่กอนัวมีเนี้ยางเยนกป้ามาอนี้ก็เป็นร้านเนาะมันบรรนาใหญ่กง่อีกคนนี้ช่ไดน้อยยอดเนาะยอนได้ใหญ่เอะว่าคนเ่าเราบม่เห็นตคนเราค้นขาวละคนขาวเด้งเลยว่ะอคนคุ้นได้ขี้ได้ขาดเลย่ะที่นีต้องนเเล่นกช่วยเพิ่นเพ่นุ้งให้ใหญ่เายากเล ทียงได้เองครับามบ่แม่นนะเอาหีมันกับใส่กับหยังมันมาดพคือสิเออพี่มันดอกเอาซินมันเนาะสเอาซินมันกันซื้อเอาลนั่นเนาะน้อยเพิ่นอือมันมีเลาก็ปุกอยู่เลาันมีนะแห่มีเลาเนาะมีเลากปุกอยู่วไรบนึงก็ได้าแม่บ่มีเลาว่าซั่นเล่าขาวบ่มีบ่้าก็มแต่เฮือนข้าวปาเอาดมก็ม่ต้องเฮือนเลยงเฮือนเลยอือ กยนใช้ก็ได้เล็น่อยแต่เห็ุกคนก็ใช้ไอ้ตังนองมะนาวก็ใสาไว้เห็ดพอเลียบหีดเห็ดมัดหยาของคายเห็ดนันก็ได้นะคายคิวได้เห็มยช้อนเทไร่หรอเมย์ไม่ได้เอาคายเอาคิวนะหรอคบ่ได้เอาหนเอาค้ามัเอาพบบาบลูกโอ้ตาเตันลูกที่ไห้เอาเข่าราบถอยรัช้องเรอเลยรวยถ้างงันแม่เบิ้งเบิ้งมอน

นอนเอาคือหนอนเบ่เต้นนะคืนนี้นอนเลิกบ่คืนนีเบายม่เถียาน้ำหมกบาดีดีอ่เอคือนอ้มนองก็ดีวบาน้าเมย์ก็ดีเดี๋ยง่ายง่ายทั้งเต้เต้ีตีตีแบบ่าม่นบ่ฉันนอนมาหนาแม่นบ่เป็นได้แบบจิตใจทนเป็นเป็นไป่ย้นนะแต่หาย็่ายขึ้นเบ่คือว่าทังชั้นยรดับอืดกับเศร้าก่อนเราแล้วพ่นจะมาหายี่หอก ถ้าพอหักถ้าเพิ่นนะแดีวเพิ่นชิมาให้ถ้าเจ้าเศร้าก่อนเพิ่นมาเดี๋ยวนี้อาการน้องมันนัายังปวดเศร้าสร้างมาถากับผู้เล่นเนาะขับมาเพิ่นเนาะเพิ่นขับมาเพิ่นเนาะเศร้าเผิดไปเด้อเพิ่นพาไก่ผูกตัวนึงไก่ผูกตัวนึงชื่อว่าวิหาเพิ่งแหงทางนาวิวชื่อว่าไก่ตัวนึงมาต้ม เห็ดเอันนี okay, oh, <he> ้บ่แม่อ๋ชื uh ่อไก่ต okay. yeah. okay. yeah. uh ัวหนึ <c pardon rules> ่งพ่อไก่ลาทัปโอ้ต้มไก่ต้มไก่เสียบด้ยเนาะต้มไก่เนาะกินเะเออไม่กินดีดอกเนาะอย่าข่าคือบุกเขนเชียอเนาข่ากระตุมโตไอเนาะต้มเป็นโตเลยอืมมได้ชุบวออด้ยเนาะชุกเขากระต้มดุนาเนะหมอพุดผังผางชุกันแ้เนาะ ไปหาผายเงื่อนบุญเพิ่ป็นมาเอาเนียมันของบุเพี่นไปหาเงื่อนอื่นอ่ะอืน้ำผายเมื่อนมีเยอะเราจะมาัายเนาะผายเพราะผาอืมกัน้เมจิการไห้นเนาะผายมีอยู่ในเงื่อนเรามีเยอะเขาจะมาเอาใช่ญาเราแก็งใมือไม่ถ้ามือเมย์เมื่อตัดอื่นนี่เมจะตัดอีกอื่นเหรอือแล้วว่าแบบอืออื่นเนละเราที อยากไปไปไม่อยากโตนโตนไ่อยากไปหันไปดีไปเลยอยากไปอยากไปใส่กับไปแล้วเนาะบริบบบบดีอยังเนาะเมนบอนองมะนาวคิดแบบคือมีอย่างนี้บ่คือมีอย่างสิงล่างนี่บบแบบคิดจากจะให้ได้ขโมยไปพี่อําได้พี่อําพี่อําเจ้าหันบ่นอนเลยเดี๋ยวท่านลาบจะไปโอ้แบบคือมีอย่างแบบตึ๊กแต่จากไปประเดี๋ยวเลยบ่สิบ่คือจ่ายนี่บรอยากไป อยากไปอยู่อยากไปอยากไปแบไหนเลยนาะคือมีเนี่ยพาไปบอกขึ้นอะไรแบบนี้บอกอยาไปอืมแบบคือเขาเนี่ยไม่ได้เองตัวเองบม่ได้อยากไปอยากไปยู้อยากไปดินอโมู่แล้วแต่ว่าบม่ได้อยากไปบพรทางอื่นเป็นไก่ทางยังไงแต่มีเนี่ยพาไปอืมไปกับพ่อบ้านพีนยังไงเข้าไหมอ่าไปยังฝันพีนมาไกลไกลหาเป่วพมอแล้วไปเป่าช่างน้ำพ่อมอ เนาะหมอนมาได้ปีอย่างนี้นะบัก,กอออไก่์ไก่บุญไก่เนาะอืมบักเกย,ยไก่หนึ่งไปชวนเมย์ไปให้บ้านอืมไปบุญเมื่อไงไปปู่เดียวมาแต่บุญไปดินบุญอืมไปดินบุญบ่้านเมื่อเงมาห้อกต้ม,โโมเลยจ๋าตามาชมมามาจะไปดินบุญตาห้องวันที่ไปใช้คันเอวยบุ่งคุณได้ไปวัน,นพีได้ไหมอืมมันพี่นวลไกย์ไงอุ่นเกย์เลย กับบ้านเฮาหนิเจ็ดลักนี่ชาว n า à ไปหอนฟุ <s <s ้งซี้กครที่โดนจ้างโดนตื่นสิบแปดนาทีผู้เดี๋ยวไปตัวที่เริ่มนี่เด้อเพิ่นปล่อยแต่กับงอบเงียบอยู่อับน้ำในกับนอนอยู่แต่นาะกินข้าวกินน้ำ้วก็กินยากินละบ่เมื่อนี่กินละบ่ยามื่อนี่อืมบม่ไอยากนอนบ่กินยา นอนกับนอนนอนพักผ่อน,นเนาะมีภายในเขามาหาจ้ามาหนิมีอยู่บ่สองสามคนสองสาคนอืมทาสีเด็บใหม่บ่ไหนนะป้าสีใหม่อาสีเด็บใหม่เนะาะจักเป็น,น,นอย่างแม่เนาะทั้งแม่กับเมย์นั่ญญาาานเลยเนาะเชื่อไงพ่อแม่พี่น้องเลย แบบคือม e, ah. ah. nah. um ีอีกอย่างเนาะจากไปไปประเดี๋ยวคือข้อปล่อยปุ๊บแม่นไปแล้วเนาะว่าวายชิบบไปแบบข้อปล่อยไปแล้วมาแต่วางห้องประตูมือไปบดไม่ได้แต่ชงเท้าไปอืมนี่จัวจับขาเนี่ยแบบตียันเม่เตย์ม่์่าเตยน้องอืมขันมาเล้นลงขัดหนึงนั่นดึงมุนในลุยมือล้องปลาแบนี้อืมมือดึงโมแเฮจับใช่จับจับแล้วอ๋อทั่วว่านี้นะ มื้อนี้ลยแล้วก็แม่นคนเจ้าอยู่แม่นี่่ทําไออคือเนมือฮอดมือุยลุยลงซือมื้อนี้คือมีน้ํามันอย่างแบบคือมีน้ํามันคือมือเฮาหวาน้ํามันดึงงสิได้เออนปาเนาะคือเบื่อคือหวาเอนอือเดีเฮาหวายเนเด้อสั่งมาเนาะอืมกตเฮายนเฮาจับบ่ได้เด้อแม่นบ่นมะนาวบ่ได้โลดคือกา่านนี่นะอย่าไปโลดเด้แข็งฮักเด้อแข็งฮักบ่มีคนเลี้ยงด ตัน no. <us> ี mm. mm. ่แ uh ม่ยังผแหงเนาะแม่ยังเหมยผู้แหงเลยเนาะแต่แม่ก็ยังผูแหงเลยยังลุกอีกอ่ะผัวก็ใส่เอาก็สวไวเยด้วยเอาผัวมาพาเมยมาเฮ็ดทางเห็ดหน้าเลยเนาะตองเมี์ก่ะจื้อหมูเอาหูมันเอาหูมัน้เอาหูมันแล้วกับพวกนั้นซีดมันเนาะซีดมันเน่า เอาแบบไร้ถ้าเพื่นบอกเอาหูเอาผีนั่นโดยทั้งแม่ก็ทีได้ไปที่ได้ไปนั่นเนาะไปซื้อหูหูหมูเนาะน้องมะนาวชี่ๆนั่นก็ได้เลยซื้อหูคนไหนฮะเอาหูคนอะไรบ่เอามานหน่อยแล้วในหน่อยที่มาเห็ดวิธีเนาะวิธีเกี่ยวกับน้องมะนาวเนี่ยเนาะเตียงปีเตียงซางเนี่ยเนาะทั้งแม่น้องมะนาวเพิ่นก็เลยไปเบิ่งไพ่ ไปซื้ออยู่ตัดชินโนะมันนองมาน่ะคนปล่อยแหละไปทั้งหลายนี่มนันน่ะไปเตี่บุญนะไปเตี่บุญนะคือไปอยากไปวันพีนโตส่ะบอ่อยเฉยนะบอ่อยจะไปไก่ได้ไปตุทีปเปลนเนาะบมดย่านว่เนาะคนเอาบีผู้บ่ไปตุทีปเปลนเจ้าเป็นผู้นิ่งมันจะไปตุทีเด้ปล่อยแหละก็อยู่เพื่อนอยู่ซาน่าไปไซเนาะ อันนี้พ่นปอรดไม่ีดักปหันไปนี่เนะาะท้งเมงกับบากปอยแล้วนอ้าม้าว่าด้เมือออ่อยป่เมื่อยป่เมื่อยแัดปอยก็ไปดีได้สิไป่ฮะบดปอยนี่จะไปก็ไปวัน่าไปเลย,ยเยนาะใส่กระแว่นแตกแน้ะ mời um, mày mời mày mày mẹ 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 cả mẹ mẹ tít mẹ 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 này, cả ngam. Uh. này, thì nói này phùa bạn. ผัวต่างประเทศบ้อจอนะมึงจีนเหรอมึงจีนไก่แท้มาบ่พลังนะผัวพลังมาบ่าอ่าผัวพลังยังบ้านทายังมีคนเอาอ่อผัวคือมู่เหรออ่าผัวพลังเลิศมูเอาผัวคนลาวบอกเอาส่ผัวคนลาวจ้ะเห็นม่แต่ยังหน่อยนะเพิ่นผูกแข็นั่นใหญ่มากเลยแหะผัวพลังเด้อ หาว่บานหนาวมั้นี่มาแช่า่อยู่งไป่อืมเจียบนาตัูนี่บ่มันห้อนบ่เอ้าไอ้นาออากาศห่อนนอนเมื่อนหร่แบบฝนตกเย็นนี้เนาะฝนตกเมื่อน่ะกินลาหมูว่าบืนนะลาหมูกับต้มไก่ อไม่กินลาบหมูได้กับต้มไก่เนาะเพิ่นจิมาเห็ดวิธีเนาะแตมาตัดให้น้องมะนาวให้ดีให้เศร้าอ้าวนอนอ้าวนอนสะนอนเด้อเสเด้อนอนพักผ่อนเสืเด้อะทางบ่อถากกันเสือโครโตกับกันเด้อปนี้เด้อให้ดีให้เศร้ายิไว้เด้อเศร้ายิ้ไว้ เปิ็นปล่อยกันจะไปขันไปหนีร้ายอยู่เย็นอยู่ซ่านทำบ่าวากรับกันเริ่มนียอา้าวสบายดีเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องธ <c oughs> านีบ่าตากาซิเล่คอตัวจบคลิปลงเพลงเท่านี้เด้เอทางบ่า,าตาบ่าวพิพัฒน์ตาการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพลอยพ่อแม่พี่น้องธานีบ่าตากาซิเล่กลับกันมาสบายดีสบายดี